สวัสดีค่ะทุกคน คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำบุพบทนะคะ in on at ใช้ยังไงในประโยคภาษาอังกฤษนะคะ in on at จะใช้กับเวลาและสถานที่นะคะ เริ่มต้นจากตารางเปรียบเทียบให้ดูนะคะ in จะใช้กับเดือน ปี ช่วงเวลาของวัน ฤดูกาล ใช้กับทวีป ประเทศ และก็เมือง จะใช้กับสิ่งใหญ่ๆนะคะ แล้วก็วันก็จะใช้กับ on ก็จะใช้กับวัน วันที่ วันสำคัญต่างๆ สุดสัปดาห์ แล้วก็ถนนนะคะ ส่วน at จะใช้บอกเวลาที่เป็นเป็นตัวเลขนะคะ แล้วก็บอกสถานที่ที่เจาะจงค่ะว่าอยู่ที่ไหนนะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างค่ะ in แปลว่าในนะคะ in ใช้กับปีตัวอย่างประโยค I was born in nineteen eighty-one. I was born in nineteen eighty-one. ฉันเกิดในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง In ใช้กับฤดูกาล This month is in summer. This month is in summer. เดือนนี้อยู่ในฤดูร้อนอยู่ใน summer In ใช้กับเดือน My birthday is in April. My birthday is in April. วันเกิดของฉันอยู่ในเดือนเมษายน In ใช้กับช่วงเวลาของวัน I'll go home in the afternoon. I'll go home in the afternoon. ฉันจะกลับบ้านในตอนบ่ายนี้ ช่วงเวลาของวันก็คือ in the morning ตอนเช้า in the afternoon ตอนบ่าย in the evening ตอนเย็น In ใช้กับทวีป
Thailand is in Southeast Asia. Thailand is in Southeast Asia.
ประเทศไทยอยู่ในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ In ใช้กับประเทศ
My friends live in Australia. เพื่อนของฉันอาศัยอยู่ในประเทศออสเตรเลีย
In ใช้กับเมือง I live in Bangkok. I live in Bangkok. ฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพ เป็นชื่อเมืองนะคะ เมืองหลวงค่ะ กรุงเทพหรือเป็นจังหวัดก็ได้ค่ะ On แปลว่าบน On ใช้กับวัน
We'll have a meeting on Monday.
เราจะมีประชุมวันจันทร์ On ใช้กับวันที่ My birthday is on third of April. My birthday is on third April. วันเกิดของฉันคือวันที่สามเมษายน On ใช้กับวันสำคัญต่างๆ เช่น I will fly to Japan on Christmas Day. I will fly to Japan on Christmas Day. ฉันจะบินไปญี่ปุ่นตอนวันคริสต์มาส On ใช้กับสุดสัปดาห์ I'll go to the beach on weekend. I'll go to the beach on weekend. ฉันจะไปที่ทะเลหรือชายหาดตอนวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ On ใช้กับถนน Her house is on Sukhumvit Road. Her house is on Sukhumvit Road. เชื่อมเสียงตรง House is on มีสองจังหวะนะคะ Her house is on Sukhumvit Road. เธอบ้านของเธออยู่บนถนนสุขุมวิท At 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 แปลว่าที่ At ใช้บอกเวลา Yesterday I got up at eight o'clock. Yesterday I got up at eight o'clock. เมื่อวานนี้ฉันตื่นนอนตอนแปดโมงตรง At ใช้บอกสถานที่แบบเจาะจง She is at one two three Fox Street. She is at one two three Fox Street. เธออยู่ที่หนึ่งสองสาม Fox Street.
เป็นแบบคร่าวๆนะคะ ของการใช้ in on at นะคะ จริงๆแล้วมีรายละเอียดเยอะกว่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อยากให้ทำเพิ่มก็กด subscribe ที่ช่องแล้วก็กดไลค์ที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษนะคะ แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ at ห้าสิบเก้า abc นะคะ Thank you for watching. See you soon. Bye.